สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ใน Family Paradize นั่นเองซึ่งในครั้งนี้นะคะ ก็มีเบสอีกเช่นเคยค่ะ นี่เบส เปลี่ยนเป็นชุดเดิมก่อน เออ เร็วๆ ไม่งั้นจะไม่ให้เขาเข้าไอ้นี่นะเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
เออ อ้าแต่แล้ว โอเค เป็นชุดธรรมดาเนี่ย ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราจะมา
เปลี่ยนชุด
รีวิวกันนะคะ
เปลี่ยนชุดตอนตอน
น่าจะมี part สองนะคะ เหมือนเหมือนอันนี้น่าจะแบบเยอะไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเข้าถึงเรื่องแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เข้า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปเฮ้ยมาทางนี้ก่อน
ได้เลยแป๊บนึง
เราจะพามา พาเป็นตัวหลายตัวหลายตัวหน่อยนะคะ วันนี้จะได้ไปแค่สองตัวคือ Kids กับวัยรุ่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษชื่ออะไรจำไม่ได้ ส่วนเพชรภาคสองก็น่าจะเป็นเพชรหรือผู้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็เอา Kids อย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
มันเปลี่ยนชุดได้มันเปลี่ยนชุดได้
Kids เลยอ้ำ แล้วก็จะเปลี่ยน Kids แล้วนะคะ นี่ก็คือตังของเราสามารถไปซื้อบ้านได้หนอ เบส เจ๊โดน เจ้างั่ง นี่ก็คือเขาที่เขาเอามาให้ของเรานะคะ หัวใจ พิซซ่า <laughs> รถเข็นนะคะ สามารถเข็นเพื่อนได้อย่างนี้ ดู แน่ <laughs> อย่างนี้เลย
เมื่อกี้เป็นผู้ใหญ่ดิ
เป็นน้ำดื่มนะ ไม่ ก็ ก็ part นี้เอาให้เป็นเด็กก่อน ส่วน part หน้าน่าจะเป็น น่า น่าจะได้เป็นวัยรุ่นนะคะ โอเค อันนี้คือกดวิ่งเนาะ นี่ กดวิ่ง ตอนนี้เป็นบ้านนะคะ แต่พี่เกรซยังไม่ซื้อบ้านเนาะ โอเค อันนี้เป็นเงินไม่ต้องยุ่ง ตัวนี้เสื้อสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ไม่มีเงิน Robux ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เกรซจะลองเลือกดูนะคะ อืม
ซัมมอนเทพเจ้า
นี้ เว้ยมา ให้เป็นแบบคู่แฝดกันอะ
ไม่มีการซัมมอนเทพเจ้าใดๆทั้งนั้น
เว้ยให้เป็นคู่แฝดกันไหม หรือไม่ต้อง แง่ ปกติก็เป็นอยู่แล้วนี่ เป็นกันอยู่
ไม่ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้
ทำไมไว้ใจร้ายจุง
รถถังออกไป Remove hat
เปลี่ยนเสื้อนะคะ กางเกง ก็คือทุกอย่างอ่ะ ไม่ใช้ Robux หมดเลยนะคะ แต่สำหรับเงินพวกที่ควรจะใช้อ่ะ มันก็ต้องใช้เนาะ อืม แค่นั้นแหละ อืม อย่าหากางเกงที่คู่กันก่อน อ๋อนี่ไง ฟิสเป็นแบบนี้ นี่น่ารัก โอเคพรีเมียมไม่ต้องสนใจนะ นี่ดูสิน่ารักมากเลย เบส เบส
มีคนปลอมตัวอยู่
ไม่ ไม่ปลอมตัว ยังไงก็เข้าไปได้ ฉันก็รู้ว่าเธอเป็นใคร โอเคค่ะ นี่ก็คือท่าเต้นนะคะ หรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ท่าเต้นนะ นี่คือซิท เออเออเอออันนี้ อันนี้คือ น่าจะเป็น อ๋อ ปวดท้องนะคะ หรือเปล่าไม่รู้ ส่วนนี้เป็นเหมือนท่านั่ง ท่า ท่านั่งสมาธิ dance อ๋อไม่มี dab ดึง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  plus crying <laughs> clapping lay นอนแบบโนบิตะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นโมเดลนะคะ เดี๋ยวพี่คริสยังไม่เปลี่ยนนะคะวันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน รำคาญมัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านกันนะคะ บ้านเรา โอ้ย
Still doing drive-bys, but I wanna walk. If I can't find them, you know I'm gonna stalk them.
รำคาญ
Caution tape up on the scene.
ได้นะทุกคน
อืม ใช่ค่ะ เบสอยู่ไหนอ่ะ ทำไมไม่ไม่เหมือนกันน่ะ
ยังลืมแต่งชุดอยู่ไง
อ๋อ โอเค งั้นพี่เกรอแล้วกัน นี่นะคะก็คือเบสนะคะ แต่ไม่ได้เป็นพิเศษทางศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วเนาะ เพราะว่าเบสเปลี่ยนชื่อได้เนาะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปใน Adobe ก่อนนะคะ Adobe ก็เป็นไม่มีอะไรมากก็เป็นแบบเหมือนห้องเช่านะคะ เดี๋ยวไล่มาจากทางซ้าย เอ้ย หรือไล่ทางขวาก่อน เดี๋ยวทางซ้ายซ้ายน่าจะเป็น part สอง เดี๋ยวตรงกลางก็ part หน้านะคะ แต่ ไม่ใช่ part สองแน่นอน
Four by four, pull up at the corner, and I got red in my drink when I bought soda. I remember praying that the feds never take the Motorola.
โอ เคค่ะ เราจะมาซื้อบ้าน
Chopper got the chopper, make him do a backflip.
นี้นะคะ ถ้าใครคิดว่าไม่สวยถ้ามันไม่
Had my dog down and walk him down, he need direct.
ถ้ามันหรูกดไลค์ให้หนึ่งไลค์ด้วยนะคะ พี่เกรซจะซื้อหลังนี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากซื้อหลังหรูเปลืองตังค์ <laughs> เฮ้ยจะเอาไหนดี พี่เกรซจะสีม่วงนะคะโอเค
เออเว้ย
มา
ใกล้ๆเลย
สีม่วงแล้วกัน วิธีการล็อกบ้านนะคะ ล็อกยังไง กดนี้ปั๊บ ล็อกแล้ว นี่ดู ล็อก ออกไม่ได้ โอเค
แง่
ต้องเปลี่ยนให้เป็น ต้องเปลี่ยนให้เหมือนเกือบเหมือนกันก่อน ถึงจะเข้าได้ ถึงจะให้เข้า
เนี่ยปีก่อน
ในระหว่างรอเบนะคะ ก็ทำรออะไรเล่านอนสิ <laughs> อืม นอนแบบตกเตียงนะทุกคน โอ้ย
ไม่มีอะไรให้ทำเนาะ มันไม่แบบนี้ก็สนุกอยู่เนาะใช่ไหม
มันสนุกมากเลยค่ะทุกคน เอาจริงๆ
เดี๋ยวต้อง
เอาจริงนะมันสนุกมาก เดี๋ยวเราจะไปทัวร์บ้านของเราก่อน เริ่มจากชั้นแรก แรกเข้ามาปุ๊บ นี่ เราจะไม่วิ่งวิ่งเล่นเราจะไม่วิ่งเล่น
เอ๊ะมาแล้วตระกูลเดียวกันมา
จริงหรือเปล่า ไหน
มันปีกไม่ไม่บินที่ปีกหาปีกไม่เจอ
มาเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงนะคะทุกคน มาเบสมา
คือหา มีปัญหาแบบหาปีกไม่เจออ่ะหนูเยอะตลอดเลย เอาอันนี้ออกก่อน
อืม อืม วู้ อืม วู้
เออ ถ้าพาทัวร์บ้านเหรอ คง เอ้ย ที่ผิงไฟผิงไฟก่อน หนาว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 
อืม
หนาวมากเลย
เจ
ที่
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งโอเค ได้ยัง พอแล้วนะ ต้องมีกระเป๋าแบบวิเกตด้วย นี่ แค่นี้พอ เร็วๆ
ข้างนอกมีแก๊สช่วยด้วย
เอาแก๊สออกก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นหน้าแบบพี่เกต แล้วก็ แล้วก็มีกระเป๋าด้วย เอาปืนออกเพื่อ เพื่อเพื่อนจะได้รู้ว่าน้องเบสอะไม่ไอ้นี่ไม่ทำร้ายเพื่อน เข้าใจหรือไม่ครับ
โอเค ไปแอบก่อนเดี๋ยวจะแปลงหน้า
โอเค เดี๋ยวในระหว่างรอเบสแปลงร่างถึงพาทัวร์ไปดีกว่า เสียเวลา โอเค เริ่มจากห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ บูมบ็อกอีกแล้ว ไม่ เกมบูมบ็อก โอเค มันเล่นไม่ได้นะคะ นี่เป็นเตาผิงสุดหรูใช้หนังสือที่วางหนังสือได้แค่สองสามเล่ม อันนี้เป็นห้องน้ำ แหวะ เพิ่งรู้นะคะว่าเกมของมันนะคะ มันสามารถนั่งชักโครกได้ดู นี่ เฮ้ย น่ารักดีนะ โอเค ต่อไปห้องครัวค่ะ ห้องครัวที่เล็กกระจิตหริวยังไม่ถึงสิบตารางเมตร คุกกี้ชื่อไม่ได้นะคะ ห้องนั่งเล่นเข้าไปแล้ว เดี๋ยววิ่งขึ้นไปข้างบน โอ้ย เบส อ๋อ เบสมาเหรอ อ่าเปิดบ้านนะคะปั๊บโอเคมาเร็ว
กระเป๋าก็เหมือนกันยังไม่หมดแล้วเนี่ย
เข้ามา เอาเพื่อน ออกไปไกลๆเลย เจ้านี่
แน่ นาย
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พาเพื่อนเข้ามาในบ้านก็ต้อนรับดี โอเคค่ะ ไม่ต้องสนใจเจ้าเพื่อนเนาะ เบสพิมพ์หาเพื่อนว่าอยู่ดีๆสิ จบ นี่คือเป็นที่นอนเด็กนะคะ โอ้ย นี่เป็นที่นอนนะคะ ห้องนอนของ เรา
Get out.
เดี๋ยวเราจะลองไป เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน มัน มันมีฝนตกกับข้างล่าง เพื่อนไม่มากันใช่ไหม
Get out.
Walk 'em down, walk down on them in Balenciaga on 'em. My blood sliming out just like an ant.
นี่นะคะคืออ่างออนเซ็นของเรา นี่เลย โอ้ยเดี๋ยวในระหว่างที่เบสกำลังพิมพ์ด่าเพื่อนออกนะ อ้าวเบสโดนจับเฉยเลย เดี๋ยวช่วย
What the heck?
<laughs> โดน the hank
ว่าเพื่อน What the heck?
เอาเพื่อนมา ในเวลา ในเวลา เอาเพื่อนออกแล้วเหรอ อืม มามาอยู่ในนี้เลย
What the heck?
มาอยู่ในนี้เลย มาอยู่ในนี้เลย
What the heck?
นี้เลย ให้ออกไปไกลเบสเบส เบส
Like he in a lounge. Walk 'em down,
เบส
walk 'em down, walk 'em down, walk 'em down.
เออ เอาเบสเพื่อนอยู่ไหนแล้ว
You are the
เอาวัดตืดเพื่อนมาทำอะไรในห้องน้ำในโซนยังไงนะเธอ ออกไปไกลๆเลยได้ไหม
พี่พี่ถามเพื่อนว่า what พี่คนจริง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 เอามันไปปล่อยนอกบ้านไปไปไปปิดล็อกล็อก
โอเค ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
โอเค
โอ้ยจบหมดจะได้ทัวร์บ้านอย่างสบายสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้
บาย